ทำไมการลงทุนอสังหาถึงเป็นที่นิยมกันทั่วโลกนะคะ เพราะเขารู้สิ่งนี้ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยจะบอกว่านะคะ อสังหานั้นเป็นทรัพย์สินที่มันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ อย่าลืมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่เป็นอสังหาไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะ เขาถึงนิยมลงทุนนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินนะ บ้าน คอนโดนะ โรงแรมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะอยากจะบอกว่านี่คือเป็นลักษณะเฉพาะตัวของอสังหานะคะ และทำไมเขาถึงนะนิยมลงทุนกันล่ะ อันแรกสุดนะ เพราะเขารู้ว่ามันเป็นอะไรที่จับต้องได้ เมื่อลงทุนไปแล้วก็ยังมีโฉนดที่ดินนะ ต่อให้สมมุตินะคะ อาคารบ้านเรือนโดนไฟไหม้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันยังคงเหลือที่ดินนะคะ ที่เราลงทุนไว้นะคะ และเหลือโฉนด เก็ตไหมคะ จึงเป็นทรัพย์ที่จับต้องได้ ส่วนข้อที่สองเป็นในเรื่องว่าวันนี้ถ้ายิ่งถือครองนะ ถือครองยาวเท่าไหร่ยาวนานเท่าไหร่ มันยิ่งสามารถนะสร้างเขาเรียกว่าเป็นมูลค่าเพิ่ม ขึ้นทำให้เกิดกำไรเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ และอันที่สามเป็นในเรื่องของการลดหย่อนภาษีได้นั่นเองนะคะ สังเกตนะคะว่า สามารถลดหย่อนภาษีได้และภาษีนั้นนะคะก็ต่ำมากๆด้วยนะคะ ส่วนอันที่สี่เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าการลงทุนอสังหาเนี่ย มันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ถ้าวันนี้คุณลงทุนนะคะอย่าลืมนะคะการฝาก ธนาคารนะอาจจะได้ดอกเบี้ยต่ำ หรือจะเอาเงินลงทุนนะในส่วนของหุ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่หุ้นเนี่ยอย่าลืมว่าคุณต้องมีความรู้ ถ้าไม่มีความรู้ มันอาจสามารถล้างพอร์ตได้ก็คือเป็นศูนย์นั่นเอง แต่การลงทุนอสังหาอยากจะบอกว่าเมื่อเอาเงินไปลงทุน ถ้าสมมุติเราขาดทุนเนี่ยก็ยังคงเหลือเงินจำนวนหนึ่งไว้ มันไม่เป็นศูนย์นะคะ สังเกตไหมคะ นี่คือข้อดีค่ะ ในการที่วันนี้หลายๆคนนะคะ มหาเศรษฐีหลายๆท่านทั่วโลกเนี่ยจึงนิยมการลงทุนอสังหา เพราะเขารู้สิ่งเหล่านี้นั่นเองนะคะ ก็ควยก็นำสาระดีๆมาแบ่งปันนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันนั้นติดตามกันนะคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะควยอสังหา ท่านใดที่สนใจและอยากเรียนรู้ไปติดตามควยได้ที่เพจนี้นะคะ แล้วคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ